สวัสดีครับเด็กๆนะครับวันนี้อยู่กับครูปาล์มนะครับในรายวิชาของสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสองนะครับ ฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนั่นเองนะครับ สำหรับตัวชี้วัดที่เราจะเรียนกันก็คือวิเคราะห์ข้อมูลบน ฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับเพื่อการเลือกบริโภคนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับ ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่พบในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับนักเรียนนะครับต้องการให้ ฉลากสินค้าต่างๆเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างครับ มาดูกัน สำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อสุขภาพนะครับเราควรมีความรู้ในการเลือกซื้อที่ถูกต้องนะครับ เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดี และเกิดความปลอดภัยนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันของพวกเราเลยก็คือพวกเครื่องสำอางนั่นเองนะครับ สำหรับเครื่องสำอางนะครับ มีจุดประสงค์ ใช้ในการเพื่อความสวยความงามนั่นเองของร่างกายนะครับแต่เครื่องสำอางก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้นะครับถ้าเลือกใช้อย่างไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ มาดูกันที่หลักการเลือกใช้เครื่องสำอางกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย เลือกใช้เครื่องสำอางเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ โดยใช้แป้งฝุ่นสำหรับเด็กทาหน้าหรือทาตัว เพื่อป้องกันการอับชื้น ใช้ลิปสติกมันหรือขี้ผึ้งนะครับทาปากในฤดูหนาว ไม่ใช้เครื่องสำอางนะครับของผู้ใหญ่เพราะอาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้นั่นเองนะครับเพราะผิวหนังของเด็กนะครับยังมีความบางอยู่นะครับถ้าเด็กไปใช้เครื่องสำอางของผู้ใหญ่นะครับอาจจะทำให้ผิวหนังของเด็กนะครับลอกหรือว่าเกิดการระคายเคืองได้นั่นเองนะครับ มาดูกันต่อในข้อที่สองครับ อ่านฉลากผลิตภัณฑ์ทุกครั้งก่อนซื้อและต้องดูรายละเอียด นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารายละเอียดใน ฉลากผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ ให้เด็กสังเกตนะครับว่า ในฉลากนี้มีอะไรอยู่บ้างนะครับสิ่งที่เขาระบุไว้ นะครับถ้าเด็กสังเกตเห็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือ ยี่ห้อผลิตภัณฑ์นะครับ มีสรรพคุณนะครับมีวิธีใช้มีส่วนประกอบ นะครับมีคำเตือนมีบริษัทที่ผลิตมีปริมาณนะครับ มี วันเดือนปีผลิตและหมดอายุนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อ่าส่วนแรกเลยก็คือ ชื่อของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ บีน่า Extra White ยู วี White Lotion นะครับอ่านี่ก็คือชื่อของผลิตภัณฑ์ ส่วนที่สองครับก็คือ ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต นะครับ เราต้องรู้ที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับผลิตที่ไหน นะครับที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับชื่อบริษัทที่ผลิตชื่อบริษัทอะไรนะครับ ข้อที่สามครับวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ และเมื่อมีวันเดือนปีที่ผลิตแล้วนะครับมันก็ต้องมีวันเดือนปีที่ หมดอายุนะครับเพราะทุกครั้งที่เด็กๆจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับสิ่ง แรกเลยนะครับนอกจาก ชื่อของผลิตภัณฑ์แล้วนะครับเด็กๆก็ต้องดู วันเดือนปีผลิตและหมดอายุนั่นเองนะครับ วิธีใช้ผลิตภัณฑ์ นะครับเพื่อความถูกต้องนะครับและเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับเด็กๆก็ควรจะดู วิธีใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ สรรพคุณของผลิตภัณฑ์ที่เด็กซื้อไปนะครับ ตรงกับความต้องการนะครับหรือ มีความจำเป็น กับ เด็กๆหรือไม่นะครับเด็กๆก็ต้องอ่านที่สรรพคุณนั่นเองนะครับ ปริมาณสุทธิ นะครับปริมาณก็คือ ปริมาณของ ผลิตภัณฑ์ที่เด็กซื้อไปนั่นเองนะครับว่ามีปริมาณ กี่มิลลิลิตรกี่มิลลิกรัมอะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับหน่วยของแต่ละผลิตภัณฑ์นั่นเอง ส่วนประกอบสำคัญ นะครับของผลิตภัณฑ์นะครับเพราะเด็กๆบางคนนะครับอาจจะแพ้สารบางอย่างในผลิตภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญเด็กๆก็ต้องดูส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ต้องดูนะครับว่า สารประกอบใน ผลิตภัณฑ์เนี่ย มีอันตรายต่อร่างกายหรือไม่นะครับ ข้อที่เก้าครับคำเตือนในการใช้ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใช้ทาบริเวณภายนอกอ่านะครับไม่ควรรับประทานอะไรต่างๆเนี่ย เด็กๆก็ควรจะศึกษาดูให้ละเอียดนะครับ อ่านี่ก็คือส่วนที่เด็กๆต้องจำได้นะครับและต้องรู้นะครับว่าก่อนที่เราจะซื้อผลิตภัณฑ์ แต่ละทุกครั้งเนี่ยเด็กๆก็ต้องดูส่วนประกอบดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับมีทั้งหมดเก้ารายการนะครับ เด็กๆจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเวลาครูปาล์มทดสอบนะครับเด็กๆจะได้ทำได้อย่างถูกต้องนั่นเอง นะครับ ไปเรื่อย นะครับมาดูกันต่อในข้อที่สามนะครับ อ่านวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้องนะครับ การปฏิบัติตนในการเลือกใช้เครื่องสำอางอย่างถูกต้องจะช่วยให้นะครับเกิดความปลอดภัย นะครับต่อผู้ใช้เองนะครับ และลดอันตรายจากการใช้เครื่องสำอางได้นะครับ สำหรับหลักการ ในการอ่านข้อมูลฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพและฉลากอาหารนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ อ่านชื่อผลิตภัณฑ์ว่าใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดและ ให้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะครับ ข้อที่สองครับ อ่านวิธีการใช้ เพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับข้อที่สามครับ ดูวันเดือน ปีผลิตนะครับว่าผลิตมานาน มากน้อยเพียงใดนะครับ ข้อที่สี่ครับ ดูวันเดือนปี หมดอายุนะครับว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าชนิดนั้นนะครับ หมดอายุหรือยังถ้าหมดอายุแล้วนะครับเราก็ไม่ควรนำมาใช้หรือว่าไม่ควรซื้อผลิตภัณฑ์นั้นมาใช้นั่นเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับดูสถานที่ผลิตว่าผลิตที่ใดหรือใครเป็นผู้จัดจำหน่าย เมื่อเกิดปัญหาทางสุขภาพนะครับเราจะได้แจ้ง หรือว่าจะได้ทราบแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ข้อที่หกนะครับ อ่านดูปริมาณสุทธิ เพื่อเปรียบเทียบกับราคานะครับว่ามีความคุ้มค่าหรือไม่นะครับ และตรวจสอบปริมาณให้ถูกต้องตรงตามที่ ฉลากระบุไว้นั่นเองนะครับ มาดูในข้อที่สองนะครับการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ สำหรับฉลากอาหารหรือฉลากโภชนาการนะครับหมายถึง ฉลากแสดงข้อมูลทางด้านโภชนาการของอาหาร ซึ่งจะระบุนะครับรายละเอียดของชนิดและปริมาณสารอาหารที่มีอยู่ในอาหารชนิดนั้นนะครับ ทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกอาหารได้ตรงตามความต้องการนะครับ อาหารที่ได้รับการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ จะมีเครื่องหมายอย.บนฉลากอาหารและแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารนะครับโดยบอกองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยที่เขาจะบอกก็คือชื่อของผลิตภัณฑ์หรือชื่อของอาหารนั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับ ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต ข้อที่สามครับ ปริมาณสุทธิ ข้อที่สี่ ส่วนประกอบของอาหาร ข้อมูลด้านโภชนาการ ข้อที่ห้าครับ วิธีใช้หรือวิธีในการรับประทานนั่นเองนะครับ ข้อที่หกครับ คำแนะนำในการใช้หรือการเก็บรักษาครับ ข้อที่เจ็ด วันเดือนปีที่ผลิต ข้อที่แปดครับ วันเดือนปีที่หมดอายุ และข้อที่เก้านะครับ เครื่องหมายออ ยอนั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับก็คือฉลากผลิตภัณฑ์อาหาร ที่ครูปาล์มเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ มาดูกันในประโยชน์ของการอ่านผลิตภัณฑ์นะครับ ประโยชน์ของการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพและฉลากอาหารกันนะครับ นะครับ ประโยชน์ของการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพและฉลากอาหารนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ รู้ส่วนประกอบของอาหารและประโยชน์ของผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆนะครับ ข้อที่สองครับ รู้วิธีรับประทานและวิธีใช้ เพื่อให้บริโภคได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ รู้คำแนะนำเพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างปลอดภัย ข้อที่สี่ครับ รู้วิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ข้อที่ห้าครับ รู้วันผลิตวันหมดอายุของอาหารนะครับ และผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆนะครับ ข้อที่หกครับ รู้ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิตนั่นเองนะครับ นะครับ เรามาสรุปกันนะครับ สรุปสั้นๆก็คือ การมีทักษะในการ วิเคราะห์ข้อมูลบนฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ พร้อมทั้งมีทักษะในการเลือกรับประทานอาหาร และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างถูกต้องนะครับ จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราเองนะครับ จะทำให้สุขภาพของเรา ดี นะครับ จะทำให้เรามีสุขภาพดีนั่นเองนะครับ